บางทีฉันน่าจะลาออกดีกว่า ถึงยังไงค่ะฉันไปคงไม่เป็นไร ฮะ อี ไม่เห็นฉันไม่เห็นฉันไม่เห็นฉันไม่
ทุกคนที่นี่คือเฮ้ยผีเหรอ
เอ๊ะ
ผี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 อะไร
เฮ้ยเธอทำฉันกลัวหมดเลยนะเนี่ย
เอ๊ะนั่นอะไรนะ
มีจริงด้วย
ท่านหางช่วยด้วย
<laughs> ข้ามาแล้ว
เจ้าปีศาจเจอนี่
ทำอะไรของเธอเนี่ยแกล้งตายงั้นเหรอไปได้แล้ว
ไม่นะช่วยด้วย เราต้องสู้จริงๆเหรอ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายจับกุมปีศาจขอให้ยันวิเศษนี้คุ้มครองชีวิต
Huohuo ไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
ฉันจะไปตามคนมานะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
เธอเนี่ยหนีเป็นอย่างเดียวหรือไง
เอ๊ะ ฉันไม่ได้เรียกพวกคุณมาสักหน่อย
เจ้านี่น่ะเหรอตัวเป้งเดี๋ยวฉันจัดการเอง พวกลูกกระจอกใส่หัวไปซะ พูดผีปีศาจเนี่ยมีแค่ฉันก็พอแล้ว
ยังไม่ไปอีก
ยังไม่ไปอีก วิญญาณอัปลักษณ์ทั้งเก้าฉันรู้จักชื่อนั้นดี ฉันจะรีบจัดการเอง เจอไฟแผดเผาหน่อยเป็นไง ก็แค่นี้
ฉันรีบไปเขียนใบลาออกเลยดีกว่า ท่านหาง
ฮะ
ฉันรู้สึกเหมือนลืมเรื่องสำคัญบางอย่าง
หมายถึงยายหนูที่ชอบเล่นกายกรรมคนนั้นน่ะเหรอ
เฮ้